มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่พี่น้องเอ้ย
จับขึ้นมาใส่ตะกร้าได้เต็มหาบครับพี่น้องครับ วันนี้มาจี่หอยครับ แต่หอยที่ผมพากันมาหาในป่านี้ไม่ใช่หอยเชอรี่นะครับพี่น้องครับ แต่ก็มีหอยเชอรี่อยู่เป็นบางส่วนนะครับ พี่น้องเชื่อไหมครับว่าป่าธรรมชาติบ้านเรายังคงมีหอยปังให้หาครับ นี่เป็นหมายลับของผมอีกหมายหนึ่งที่ผมเคยพาพี่น้องมาหากันใน EP ที่แล้วครับ วันนี้ผมชวนพี่เต๋าวัยรุ่นสเรนครับมาหาเผาจี่หอยกินในป่ากันครับ วันนี้มากินข้าวป่าครับผมพี่น้องครับไปจวดกันครับ
เป็นโตมากัดก็เขาในนา มันเป็นโตมากัดก็เขาในนา
วันนี้ไหนๆก็ตั้งใจมากินข้าวป่าแล้วครับ ผมไม่ได้ห่อข้าวที่สุกมาแล้วนะครับ เอาข้าวสารมาหุงกับเตาฟืนเตาถ่านแบบนี้เลยครับ มาหุงเพื่อรับความหอมจากควันไฟของเราครับ บรรยากาศแบบนี้ทำให้ชวนคิดถึงความหลังเมื่อครั้งเก่าก่อนที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายชวนทำให้กินนะครับ พี่น้องครับ โอ้โห หอยของเราใกล้จะสุกแล้วครับพี่น้องครับ หอยปังก็จะเป็นหอยพิเศษชนิดหนึ่งที่เราไม่ต้องเอาตาของเขาออกครับ แล้วเนื้อของเขามีความหวานความหอมยิ่งมาสดๆแบบนี้ครับพี่น้องครับ จิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดหรือจะเป็นน้ำจิ้มแบบขมๆ อำลำอำลำนี่ก็แซ่บอีหลีเด้อครับพี่น้องครับ จี่หอยครับผม
ปากพ่วงแก้มเราเข้ากัน ถึงแซ่บถึงมันละก้อยซอยหอยจีถึงแซ่บถึงมันละก้อยซอยหอย อาเริงสุราการินมาจักหน่อย ตะเวนคำคอยเอาคอยถอยเลิกลา
นี่ครับหอยปังนะพี่น้อง
มือหน้ามีโอกาสนี้จะมา บ่ลืมแก้วตาน้อง
หอยปังนี่จะไม่ต้องเอาตาออกนะครับ เพราะว่ากินได้ทั้งดุ้น
อีกตัวหนึ่ง
มีลูกโดดด้วยครับ
อร่อยครับ
น้ำจิ้ม
เยิ้มๆเป็นไงครับเป็นไงครับ
ว่ากันด้วยเรื่องความแซ่บนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ หอยปังหอยโข่งหอยนาของเรานี่โอ้โหสุดยอดของความแซ่บอยู่แล้วครับ แต่มันหายไปครับ เหมือนจะใกล้จะสูญพันธุ์แล้วก็ว่าได้ครับ แต่ก็ยังมีตามฟาร์มนำไปเลี้ยงเพาะขาย แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆพื้นที่นี่ไม่ค่อยมีกันแล้วครับ นึกถึงสมัยก่อนตอนฝนตกมาใหม่ๆนี่เขาออกตามนาเต็มไปหมดเลยครับพี่น้องครับ เมื่อสมัยน่าจะ 20-30 ปีที่แล้วนะครับ สมัยไถนากับรถไถเดินตามแต่ก่อนนะครับ โอ้หากินง่ายครับสมัยนั้น แต่ว่าเดี๋ยวนี้เริ่มหายครับ น่าจะเป็นกับเรื่องของปุ๋ยเคมีสารเคมีต่างๆ ที่พี่น้องชาวเกษตรกรเริ่มหันมาใช้สารเคมีในช่วงที่แพร่หลายกันนะครับทำให้ระบบนิเวศนี่เสื่อมเสียไปหลาย ๆ อย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นหอยปังหอยนาหอยโข่งที่เราเคยเห็นเดี๋ยวนี้ก็เริ่มหายไปครับยังไงก็ฝากพี่น้องชาวเกษตรกรหรือชาวนาของเราครับหันมาทำเกษตรอินทรีย์หรือเกษตรแบบไม่มีสารเคมีกันครับจะได้ช่วยให้สิ่งหลาย ๆ อย่างยังคงอยู่สู่ลูกสู่หลานเราได้ดูได้กินกันครับพี่น้องครับวันนี้ลาไปแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
มื้อหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดี จี่หอย จวดจวด